แล้วอันนี้คาหนังคาเขาเลยนะ เอาพี่ ทำอะไรอ่ะ คราวนี้ผมเห็นกับตาเลยนะพี่ พี่จะว่าไง ฮะ
ก็เห็นอยู่ว่าทำอะไร
ยอกย้อนยอกย้อน การที่พี่เข้ามาตกปลาโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยพี่จะว่ายังไง
จะว่ายังไง ที่ไหนมีปลา ก็ผมก็ไปทั้งนั้นละ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เห็นว่าตรงนี้มีน้ำผมก็เข้ามาตก
แต่ที่นี่มันมีเจ้าของนะพี่ พี่เข้ามาน่ะได้รับอนุญาตหรือยัง
อ่ะ ต้องได้รับอนุญาตด้วยเหรอ
ก็ใช่อะพี่ถ้าพี่ทำอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับมิจฉาชีพนะพี่
อ้าวพูดจาอะไรระวังปากหน่อยนะ ถ้าพูดอย่างเงี้ยผมแจ้งความฐานให้การเท็จได้นะ
แจ้งความเท็จยังไงก็เห็นอยู่ว่ามาตกปลา
นี่แจ้งได้ยังไงก็คุณ มาใส่ความผมเนี่ย
ใส่ความอะไร
อ้าว แล้วผมนั่งทำอะไรอยู่อะ
ก็แอบมาตกปลาไง
ตกปลา ก็ใช่ไง แล้วปลามันเรียกอย่างว่าอะไรอ่ะ
ก็มัจฉาไง
อ่า ก็ผมเป็นมัจฉาชีพแล้วคุณบอกกล่าวหาผมเป็นมิจฉาชีพ
ฮะ แถข้างๆคูๆเลยนะพี่ การที่พี่พูดแบบเนี้ย พี่คิดว่าพี่จะพ้นความผิดเหรอ
ก็มาหากล่าวหาผมว่าเป็นมิจฉาชีพทำไมอ่ะ ก็เห็นเห็นรูปผมหาปลามัจฉาชีพ ไม่เอาละ ปลาเปอก็ไม่ได้ โอ้ย ลบเสีย
เอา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 
ไม่ตกก็ได้วะ
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยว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  เอาเดี๋ยว เฮ้ยพี่กรรมกร เฮ้ยพี่ขโมยปลาผมแล้วพี่จะหนีแบบนี้เหรอเฮ้ยพี่กรรมกร
ไม่คุยแล้ว
อะไรวะ
กลับบ้านแล้วอารมณ์เสียเลย
เฮ้ยพี่มัจฉาอะไรของพี่วะเฮ้ยนี่มันปลาวาฬชัดๆพี่กลับมาก่อนเฮ้ยพี่พี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่กลับมา เอ้าเฮ้ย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 พี่กลับมาเฮ้ย